สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ วันนี้จะพาน้องบัวหิมะค่ะมานี้วันนี้มาจะมาเล่นกับคุณแม่บัวหลงค่ะ วันนี้จะมาหาเพื่อนๆด้วยค่ะวันนี้ค่ะ ดูค่ะ วันนี้เพื่อนๆจะรับไหม จำได้ไหมเนาะนี่เพื่อนๆของ บัวหิมะค่ะ ดูค่ะ คุณแม่บัวหลงค่ะ ดูค่ะเขาหอมแก้มกันด้วยค่ะ คุณแม่บัวหลงค่ะ นี่ไปแล้วเจ้าบัวบัวลอยไปแล้ว บัวนิลไปแล้วค่ะ อ้าว คุณแม่ยังจำลูกได้ค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่บัวหลงจำลูกได้ โอ้ให้ให้ให้ขอกินนมคอยค่ะ ขอกินนมหน่อยครับ คุณแม่ครับ ให้ผมขอกินนมหน่อย ผมอยากกินนม ดูค่ะ แย่งแย่งกันกินนมเลยค่ะ แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว ขอกินนมหน่อย ขอกินนมหน่อย ผมอยากกินนมแล้ว ดูแม่บัวหลงเนาะ เจ้าหลงค่ะ นอนให้ลูกกินนมเลยค่ะ มาที่แรกเอาน้องตาเอา บัวหิมะมาหาคุณแม่ค่ะ เขาจะขู่ด้วยค่ะ เขาไม่อยากให้อยู่ใกล้ค่ะ เพราะว่า บัวหลงอยู่ ไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะ มานานแล้วค่ะ บัวหลงบัวหลงมานี่เร็วๆ บัวหลงกินข้าวแล้วยัง
น้อยแห้งนี่แหละ
ใครยอให้กินข้าวแล้วยังคะ
มันเก่งนะแต่มันหน่อย
ดูค่ะคุณแม่บัวหลงนอนแล้วค่ะ นอนให้ลูกกินนมแล้วค่ะ โอ้กินใหญ่เลยค่ะ กินใหญ่เลยค่ะ แย่งกันกินนมแล้ว แย่งกันกินนมแล้ว แย่ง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  ดูค่ะโอ้สงสัยอยากกินนมมากเลยค่ะ เจ้าบัวหิมะค่ะ เพราะว่าพ่อบอยเอาไปเลี้ยงอยู่ที่บ้านพ่อบอยค่ะ แย่งกันใหญ่เลยค่ะ แย่งกันใหญ่เลย สงสัยอยากกินมากเลยค่ะ แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว
เอาเดี๋ยวแต่มัน
สงสัยอยากกินมากแล้ว ดูค่ะ
ว่าอะไรได้ล่ะ
แย่งใหญ่ค่ะ แย่งกันใหญ่เลยค่ะ
ไม่ต้องมีเสื้อสีม่วงแล้วกู
บัวหิมะเลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว ว้ายไม่มีนมกินแล้วไม่มีนมกินแล้ว ว้ายปิ่นทองแล้วว้าย ดูขู่กันแล้วขู่กันแล้ว
ไม่เล่นเอ
ดูค่ะ แย่งกันใหญ่เลยค่ะแย่งกันใหญ่เลยค่ะ ดูเจ้าบัวหลงจะไปไหนคะ เจ้าบัวหิมะจะไปไหนบัวหิมะมานี่มานี่มานี่เร็วเร็ว
ตัวมันหน่อยอยู่แต่มัน
บัวหิมะลุกลุกลุกมานี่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  มาเร็วเร็วเร็วบัวหิมะบัวหิมะเร็วเร็วมากินข้าวเร็วเร็วเร็ว มาเร็วๆกินนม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 เร็วๆบัวหิมะ
โอ้เพ่เตี้ย เออเพ่ความยาวเนาะเตี้ยเนาะ มัน
จะไปไหน
เออถึกมัดเดียว
เดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้วบัวหิมะมาเล่นกับเพื่อนๆก่อน
ไอ้ชนเลย อาเตี้ยตีมัดเดียวไอ้เลย
เดี๋ยวจะพากลับบ้านแล้ว
น้อยสูงเตี้ยก็ยังเลย
จะพาไปหาตาแล้ว
แต่มันหนา
ตาเขาให้กินนมแล้วเขาชงนมให้กินแล้ว
ป้าเห็นบ่ถือเครื่อง
ไปไหนครับไปไหนครับบัวหิมะ มานี่เร็วๆจะพากลับบ้านเร็วๆบัวหิมะ เล่นกับเพื่อนๆก่อนดูค่ะโอ
ก็ถึง้มาตัวเหลือง
โอ้โอ้ ทำไมครับเล่นด้วยกันครับให้ผมเล่นด้วย
นี่นี่นี่
ผมมาจากบ้านไกลครับ
นี่นี่น้ำเงินขายได้มึง
อ่ะจะทำอะไรครับนั่น
อย่าลงอย่าลงของ
ดูค่ะดูค่ะเขาทำอะไรกันค่ะ เขาขู่กันแล้วขู่กันแล้ว
อย่าเปิดการนะการอย่าตก
โอ้หยอกกันแล้วค่ะหยอกกันแล้วหยอกกันแล้ว
เรียมันจัดว่ากันนี่
ดีใจแล้วครับที่เพื่อนๆมาเยี่ยมผมครับ
แสดงอะเตี้ยนี่
ผมดีใจแล้วคร
เออตอกั
บ เพื่อนๆจะไปไหนนะเพื่อนๆแย่งกันแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยตัวหนึ่งค่ะอ้าวไปไหนมาทำไมเลยแล้วเลยแล้ว เจ้าบัวหลง นอนอย่างเดียวเลยค่ะโอ้ยเจ้าบัวหลงผอมมากเลยค่ะเจ้าบัวหลงค่ะ เจ้าหลงผอมมากเลยอ้าว
เออ
อ้าวทำไมเจ้าบัวหลง มานี่เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้วบัวลอย
เออ
โอ้บัวหิมะ
ขวา เออ
บัวนิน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 
เสียเปื้อต่อให้แพ้น้ำเงินแพ้
บัวทองบัวทอง
มาเขามาหอดเนาะ
มาเลยแล้วบัวนินมาแล้วค่ะบัวนินมาแล้วได้ยินเสียงชื่อมาแล้วค่ะ
เออเข้ามาฮอดเลยแล้วมันแพ้แล้ว
เขามาหอดเลยเลย
เออนั่นต่อยก็มาถึงนี่ถึงแล้ว
เจ้าบัวหิมะมาเดินมาแล้วค่ะเดินเดินมาแล้วเจ้าบัวหิมะ
เขามาหอดเลยวะ จบเลยวะโอ้ยยอมแพ้แล้วคน
มาให้กินแล้วมาให้กินนมแล้ว
ยอมแพ้ซะบักเงาเอ้ย
ซาแล้วไหมมันซาแล้วไหม
จะกินคนเดียวแล้ว
เอ้ยก็ไปซ้ายไปอีกดอกหนึ่ง
ดูค่ะ ท่านอนของ บัวทองค่ะนอนอย่างเดียวเลยค่ะ บัวหิมะเดินอย่างเดียวเลยค่ะบัวหิมะค่ะ
เอ้ยอ่อนแล้ว
จบแล้วจบแล้วแพ้แล้ว
จะไปไหนน่ะเดินอย่างเดียวเลยน่ะเจ้าบัวหิมะ
แพ้แล้วมึง
จบแล้ว
เอ้ยมวยฝีมือเด้อ
ดูเจ้าหลงนอน
โอ้สุดยอดดีว่ะว่าเขาจะจบเออ
ล่ะ
วันนี้ไข่ย้อยให้กินอาหาร อย่างอร่อยเลยค่ะวันนี้ต้มยำค่ะวันนี้ค่ะ
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
เออสองสามเธอ
กับอาหารเม็ดค่ะให้
เออ
ปักไป
กับ
ของมึงคือสาของกูอะ
เจ้าหลงกินค่ะ
ผมไปก่อนเจ้าอีก
นั่นไปอยู่
เรียบร้อยสีดากแล้ว
เจ้าหลงกินอย่างอิ่มเลยค่ะเจ้าหลงค่ะดูค่ะ
จืดจืดเข้าไป
ทำน้ำไปเป๋วเลยค่ะเจ้าหลง
ตัวสีดาก เรียบร้อยเลยจบเลยวะ
อึ๊บศอก
แย่งกันแล้วแย่งกันกินนมแล้วค่ะแย่งกันแล้ว
จบเลย
จบบอสีดากจึ๊กจึ๊ก
สงสัยอยากกินมากเลยค่ะ ไม่ได้กินนมมานานแล้วค่ะประมาณ
สีดากแล้ว
เรียบร้อยเลยจบเลย
แพ้แล้วใครว่าสีดากผม
ห้า หกวันแล้วค่ะไม่ได้กินนม วันนี้ขอผมขอกินนม
ภาษาไปแพ้
อิ่มเลยค่ะอิ่มเลยครับวันนี้ แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว
เฮ้ยมาถึงเว้ยสองมึงอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ไปกินนมกับเพื่อนเหรอนี่
ได้กินเด้อ
คือนอน นอนดีจังเลยนอนดีจังเล
เฮ้ยเนี่ย
ย ไปกินนมกับเพื่อนเร็วๆเพื่อนเขาได้กินนมแล้วน่ะเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนเขากินนมแล้ว
เตะมาเลยเตะก็มาขึ้นเนาะ
มาแล้วมาแล้วเดินมาแล้วโอ้บุญรอด บุญรอดมาแล้วบุญรอด
ฮึบเหนือ
บุญรอดบุญ บุญรอดบุญรอดบุญรอดอ้าวโอ
เออ เออขีด้เนาะขีดเรื่องคือ
ทำไมทำบุญรอดแบบนี้ทำไมนอนทับบุญรอด
แต่แล้ว
โอ้ นอนอย่างเดียวเลย ทำหน้าไปแป๊บหน่อยเร็วๆบัวหิมะ กลับบ้านเร็วๆเร็วๆเร็วๆบัวหิมะ เร็วๆลาเร็วกลับบ้านเร็วๆ บัวหิมะ บอกลากลับบ้านเร็วๆเร็วๆ บุญนินกลับบ้านไหม
แล้ว
กลับบ้านไหมครับ
เขามาหอดบ่หอดเขาเนาะบัก
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหงาไหมบ่หอดอาเตียเนาะ
หนูเดินไปแล
เขามาไม่จะเต็มมัดเต็มมัด
้ว กินอะไรนะบัวหิมะ บุญรอดบัวกินอะไรครับ บุญนิน
ยกมันไปแล้วเนาะ
มาเร็วๆ มามาเร็วๆมาเร็วๆ
บ่ไม่
มามามาว้ายนอนแล้ว กินนมใหญ่เลยสงสัยชอบกินนมมาก ตัวตัวหนึ่งไปไหนนั่น มันเกิดไปไหน มันมีไปไหน เดินเล่นอย่างเดียวเลยค่ะ ไปแล้วไปแล้ว เดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้วนู่นเดินไปแล้ว อยู่ข้างหลังผ้านะคะ บัวหิมะมากลับบ้านเลยแล้วลูกเลยแล้ว มาเลยแล้วเลยแล้ว กินนมให้อิ่มเลยแล้วเลยแล้วจะพากลับบ้านแล้วเลยแล้ว โอ้แย่งกันกินแล้วโอ้กินใหญ่เลย บัวหิมะ โอ้กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย กินให้อิ่มเลยกินให้อิ่มเลยกินให้อิ่มเลยโอ้ นี่ อะไรเร็วบัวหิมะเร็ว กินเร็วๆครับกินเร็วๆไหนดูแม่ผ่า ดูดูบัวหิมะ ดูดูดูปอนผ่าก่อนเลยเร็ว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 อุ้ย แย่งกันกินก็คักแต่อุ้ยแผลแผลแม่เขาผ่าค่ะผ่าทำมัน อุ้ยมันจะขูดขามันจะขูดอันนี้แม่นั่นน่ะ ทำมันมาเหรอเด้ อย่าดื้อไหม แม่เขากำลังทำมันมาใหม่ๆเร็วๆโอ้ยไปกินทำไมฮะนุ่น อุ้ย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  จะหลง จะหลงนอนอาปากแล้วจะหลง หลับแล้วหลับแล้วจะหลงหลับแล้วค่ะหลับแล้ว แย่งกันกินนมใหญ่เลยค่ะโอ้ แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว ไม่มีน้ำเลย ไม่มีน้ำเลยหนูไม่ได้กินน้ำเลย น้ำนมไม่มีแล้ว แม่ไม่มีน้ำนมแล้วไปกินนมอยู่ที่บ้านดีกว่า เจ้าหลง บัวหิมะไปไปไปแล้วโอ้แม่เขาทำอะไรแม่เขาทำอะไรคะ น้ำนมไม่มีแล้วน้ำนมไม่มีแล้วไม่ได้กินแล้วไปกินนมอยู่ที่บ้านปะ เอาล่ะปะ อุ้ย มากลากินนมไหม เปื่อนหมดแล้ว อุ้ย ไปก่อนนะบ๊ายบาย บ๊ายบายคุณแม่บ๊ายบายจะไปกินนมอยู่ที่บ้านดีกว่า นมอยู่ที่บ้านเต็มเลย กลับบ้านก่อนนะคุณแม่คุณพี่ คุณน้องๆกลับบ้านแล้วนะ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนเดี๋ยวผมมาใหม่ครับ เดี๋ยวผมมาใหม่ครับผมจะไปกลับบ้านก่อน มาดูค่ะ อู้ ดูค่ะน้องบัวหิมะอยากไปหาคุณแม่ค่ะ ให้ลำไยพามาเล่นกับ แม่กับน้องๆกับพี่ๆค่ะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรค่ะสวัสดีค่ะ